สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำแอป Service Hero นะครับ แอปนี้นะครับจะเป็นแอปที่เกี่ยวกับ งานบริการต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นงานบริการแม่บ้านช่างร้านนวดร้านทำเล็บนะครับ แล้วก็ธุรกิจอื่นๆนะครับ ที่มีการจองคิวนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะ พาดูที่ส่วนของการค้นหานะครับ การค้นหาในแอป การค้นหาในแอปตรงนี้ ผู้ใช้สามารถค้นหาเป็นชื่อร้านหรือชื่อบริการได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นผมค้นหารถเช่านะครับ รถเช่า จากนั้นก็กดปุ่มค้นหา ทีนี้ถ้ามีข้อมูลนะครับ ก็จะ มี ข้อมูลของร้านแสดงนะครับแล้วต่อตรงนี้เราสามารถที่จะค้นหาแบบละเอียดได้นะครับ โดยการกดปุ่มกรอง ปุ่มกรองตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะแยกได้ว่าเราจะค้นหาสินค้าและบริการหรือค้นหาสินค้าได้นะครับ แล้วก็สามารถเลือกประเภท ที่เราจะค้นหาได้นะครับ แล้วต่อมานะครับ เราสามารถกำหนดช่วงเวลาที่จะค้นหาได้นะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้การค้นหามีความละเอียดแม่นยำมากขึ้นนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ประเภทบริการตรงนี้ก็คือจะรวมประเภทบริการทั้งหมดในระบบนะครับ ก็สามารถกดดูทั้งหมดได้นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าดูได้ว่าแต่ละประเภทเนี่ยมีร้านไหนบ้าง แล้วก็ส่วนต่อมานะครับ ก็จะส่วนดูล่าสุดนะครับ ตรงนี้ก็จะเรียงจาก โปรไฟล์ร้าน ที่เราเข้าดูล่าสุดนะครับ แล้วก็ บริการสุดฮิตนะครับ ก็จะเรียงลำดับจาก การใช้บริการมากที่สุดนะครับ ตรงนี้แล้วก็ต่อมานะครับ ร้านค้าใกล้ฉันนะครับ ตรงนี้ก็ จะเรียงจากใกล้ตำแหน่งของเราที่สุดนะครับ ไปไกลที่สุด แล้วก็เมนูต่อมานะครับ ตรงรายการตรงนี้เนี่ย ก็จะแสดงรายการที่เรา ทำนะครับ ทั้งหมดในแอปนะครับ แล้วก็ต่อมาครับ ต่อมา ตรงนี้ก็สามารถที่จะกดเข้าดูรายละเอียดนะครับ ก็สามารถที่จะลบ ยกเลิกคิวหรือเลื่อนคิวได้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ต่อมานะครับ ใกล้ฉันตรงนี้ก็คือ จะเรียงจากใกล้เราที่สุดไปไกลหาไกลที่สุดนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะค้นหาได้นะครับ แล้วก็ ผู้ใช้ยังสามารถที่จะปักหมุดไปตำแหน่งอื่นๆได้นะครับ ครับ ถ้าเราจะเลื่อนไปปักหมุดตำแหน่งอื่นได้นะครับ ตรงนี้ ก็จะสะดวกต่อการใช้งานมากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ เมนูข้อความนะครับ เมนูข้อความตรงนี้ก็จะมีสอง แถบนะครับ แถบแรกก็จะเป็นแจ้งเตือนนะครับ ตรงนี้จะเป็นแจ้งเตือน ต่างๆจากระบบนะครับ แล้วก็แชทตรงนี้ ก็คือจะเป็น ข้อความที่เรา ตอบโต้กันระหว่างร้านค้ากับตัวเราเองนะครับ ต่อมานะครับ เมนูบัญชีนะครับ ผู้ใช้สามารถที่จะแก้ไขโปรไฟล์ตัวเองได้นะครับ โดยที่จะกดเข้าไปที่รูป นะครับ จากนั้นก็สามารถที่จะเปลี่ยนรูป โปรไฟล์ได้ทันทีนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขชื่อนะครับ แก้ไขชื่อแล้วก็เบอร์โทรอีเมลตรงนี้นะครับได้ แล้วก็ต่อมานะครับ ถ้าสมาชิกที่ สมัครแอปเรียบร้อยแล้วนะครับ อยากจะเข้าร่วมเป็น partner นะครับ ก็สามารถเข้ามาที่ ส่วนของ partner นะครับ กดเข้าไปที่ ตั้งค่า partner นะครับ จากนั้น ก็กดลงทะเบียน partner ได้นะครับ แล้วก็ เลือกว่า จะสมัคร เข้าร่วมบริการไหนในระบบนะครับ ตรงนี้ ยกตัวอย่างเช่นผมจะเข้าร่วมเป็นช่างนะครับ ก็กดบริการช่าง จากนั้นก็ใส่ชื่อร้านนะครับ หรือชื่อช่าง จากนั้นอีเมล แล้วก็เบอร์โทร แล้วก็ปักหมุดที่อยู่ปัจจุบันของเรานะครับ จากนั้นก็กดที่ลงทะเบียน partner ก็เป็นการสมัคร เข้าร่วม partner แบบง่ายๆครับสะดวก แล้วก็ ต่อมานะครับ ส่วนของคะแนนนะครับ ส่วนของคะแนนตรงนี้เนี่ย จะได้จากการสะสมแต้มจากการใช้บริการต่างๆนะครับ คะแนนตรงนี้เนี่ยสามารถนำไปแลกเป็นของรางวัล หรือแลกเป็นคูปองส่วนลดได้นะครับ เมนูที่ชื่นชอบนะครับ เมนูที่ชื่นชอบตรงนี้ สมาชิกสามารถที่จะ กด ถูกใจร้านได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราสนใจบริการร้านรถเช่านี่เป็นพิเศษนะครับ เราก็สามารถเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ร้านของเขานะครับ จากนั้นก็กดที่รูปหัวใจข้างบนนะครับ เมื่อหัวใจเป็นสีขาวทึบมาแบบนี้ก็แสดงว่าเป็นร้านที่ชื่นชอบนะครับ จะถูกจัดอยู่ใน list ร้านที่ ชื่นชอบแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนต่อมานะครับ ส่วนของ ฝั่ง partner นะครับ ฝั่ง partner นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าไปจัดการ บริการต่างๆของตัวเองได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น บริการรถเช่านะครับ เมื่อเรากด เข้ามาจัดการเรียกว่าหลังบ้านแล้วนะครับ ก็จะมีเมนูนะครับ สามารถที่จะ จัดการสินค้าและบริการของตัวเองได้นะครับ โดยการกดที่ปุ่มเพิ่มสินค้าและบริการนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเพิ่มสินค้าและบริการได้นะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับ พาร์ทเนอร์ร้านค้าก็สามารถที่จะเพิ่มคูปองส่วนลดและก็โปรโมชั่นของตัวเองได้นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ก็สามารถที่จะจัดการ รายการจองของตัวเองได้นะครับ ยกตัวอย่างร้านนี้เนี่ยมีรายการจองเข้ามาใหม่หนึ่งรายการนะครับ กดเข้าไปนะครับ ก็สามารถที่จะ ดูได้ว่าลูกค้าชื่ออะไรนะครับ แล้วก็เบอร์โทรติดต่ออะไรนะครับ จากนั้นเราก็สามารถที่จะกดที่ตรงเบอร์โทรศัพท์นะครับ เพื่อที่จะกดโทรออกได้ทันทีนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ เราก็สามารถที่จะดูพิกัดปัจจุบันของลูกค้านะครับ ว่าลูกค้าจะเรียกเราไปใช้บริการที่ไหนนะครับ โดยกดที่แผนที่นะครับ ก็จะ แสดงพิกัดของลูกค้านะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะใช้แอป แผนที่ที่มีในเครื่องของเรานะครับ ใช้เป็นตัวนำทางได้ทันทีเลยนะครับ ตรงนี้ ก็สามารถที่จะขอเส้นทาง ให้ แผนที่นำทางไปได้ทันที เลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ตัวร้านเนี่ยสามารถที่จะปฏิเสธได้หรือยอมรับได้นะครับ เราก็ถ้าเราไม่สะดวกในเวลาที่ลูกค้าจองมานะครับ เราจะขอเลื่อนคิวก็ได้นะครับยกตัวอย่างลูกค้าจองมาวันที่สิบแปดนะครับ เราไม่สะดวกเราอาจจะสะดวกวันที่สิบเก้าเราก็เลื่อนคิวไปจากนั้นก็กดยืนยัน เมื่อเลื่อนคิวเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีแจ้งเตือนไปที่ลูกค้านะครับ จะมีแจ้งเตือนไปที่ลูกค้า ว่า มีการ เลื่อนคิวนะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับ ที่ ส่วนของหลังบ้านนะครับ นอกจากที่เราจะสามารถจัดการ ส่วนต่างๆของ บริการของเราได้นะครับตรงอัลบั้มรูปภาพนะครับ ร้านค้าสามารถเพิ่มอัลบั้มรูปภาพของตัวเองได้นะครับตรงนี้สามารถเพิ่มรูปภาพได้ไม่จำกัด นะครับ แล้วก็อัลบั้มรูปภาพตรงนี้เนี่ยจะไปแสดงที่ cover ของหน้าโปรไฟล์นะครับเวลาที่ สมาชิกเข้าไปดูโปรไฟล์ของร้านเรานะครับ แล้วทีนี้ต่อมานะครับส่วนของตั้งค่าโปรไฟล์นะครับ เมื่อสมัครสมาชิกเรียบร้อยเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชื่อร้านได้ แล้วก็ สามารถที่จะปรับหมุดพิกัดร้านของเราใหม่ได้นะครับ สามารถที่จะแก้ไขที่อยู่เบอร์โทร แล้วก็เกี่ยวกับเรานะครับ แล้วก็ ต่อมานะครับ ส่วนของเวลาทำการนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะเลือก ว่าเราจะเปิดบริการวันไหนบ้างนะครับ หรือถ้าเปิดบริการทุกวันเราก็คลิกเลือกทุกวัน จากนั้นก็ใส่เวลาปิดเปิดของเรานะครับ ยกตัวอย่าง ผมเปิดวันจันทร์ แปดโมงนะครับ ผมก็ใส่วันจันทร์แปดโมง ถึงวันจันทร์ตอน หกโมงเย็นนะครับ ประมาณนี้ เมื่อใส่ข้อมูลครบเรียบร้อยนะครับ เราก็กดอัปเดตโปรไฟล์ จากนั้น เวลาที่ ลูกค้าเข้าดูโปรไฟล์ของเรานะครับ เข้าดูโปรไฟล์ร้านของเรา ที่แถบเกี่ยวกับนะครับ ก็จะแสดงนะครับ เวลาเปิดปิด เวลาทำการของเรานะครับ ครับ การแจ้งเตือนของร้านค้านะครับ ถ้าหาก สมาชิกนะครับมี โปรไฟล์ร้านค้าเป็นของตัวเองนะครับ การแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับ จะแสดงอยู่ที่หน้าแรกของแอปนะครับ ก็สามารถที่จะกดเข้าดูได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยมี การแจ้งเตือนใหม่นะครับ เราก็สามารถที่จะกดเข้าดู ส่วนนี้นะครับจะเป็นแจ้งเตือนของ พาร์ทเนอร์ร้านค้านะครับ ก็สามารถที่จะกดเข้าดูรายละเอียดได้นะครับ ถ้าหากมีการจองใหม่ เราก็สามารถที่จะกดเข้าดูรายละเอียดว่า ใครเป็นคนจองนะครับ แล้วก็จอง วันเวลาไหนนะครับ วันที่เวลาไหน จากนั้นก็เราสามารถที่จะกดยอมรับ จากหน้านี้ได้นะครับ เมื่อ เรากดยอมรับแล้วเนี่ย ก็จะมีแจ้งเตือนไปที่ลูกค้านะครับ แจ้งเตือนไปลูกค้านะครับ ก็จะอยู่ที่ แถบแจ้งเตือนนะครับ การแนะนำนะครับแอปพลิเคชัน Service Hero นะครับ ก็มีการทำงานหลักๆคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ